คำตาปุณนั้งหลงปีนี้มื่อว่ไปหรอวะบเม่ไปวะโบมีเงินเออเมไปน้ำกลัวกันยังวะโบมีเงินกันยังวะโบมีอยู่เงินท่าน่ะแต่ก็บอมีคนพาไปถ้ามึงพากูไปไม่อยากกินอย่างกูสิเลี้ยงเออมึงว่าอะเด้อว่ากูอยากกินอย่างมึงจะเลี้ยงมัินบอกเอนะแต่มึงอยากกินของแพงไรใช่เอ้เสี้ววะเห็นข้าวไข่เนื้อแดงเนื้อเบกูก็ให้มึงซื้อให้เละเออมึงตัวจริงคะแนนแพงหลายเงินกูเก็พอ แล้วมึงมีเงินเท่าไหรสิบสองพันสิบสองพันกีบอะอุ้ยบุกพงษขี้มึงเอ้ยสิบสองพันขีบจิ้มพิซซ่ายังได้นาดฝากรถยังม่พอแล้วมึงไปคนเดียวเลยไปโอ้ยไปคนเดียวกูย่านลงคนบักเลยหลายนะคันมึงย่านหลงมึงมก็ส่วนพ่อส่วนแม่มึงไปน้ำเลยโอ้เร็วซาดพ่อกูนะไปบุญน,น้ำจากเรือเข้าไปวงเล่าวงเวียฮะแหละเอามึงก็ส่วนแม่มึงไปเอ้แกูแหงแล้วโลยันเด็ด ฮาไปเกี่ยวเข้าตาแดดเลยฟ้าขึ้นบัดอตอนนี้นะ่ะฟ้าแดดใน,นหนึ่งแล้วก็บอกจักเงินซ้มมานะเอามันคือโกเอาแนยดีไปให้เราใสซะนะ่ะแนวรดีเป็นอย่างล่ะก็คีมนิดดาวออกินิกนีดเดปวดสงปวดฟาโบว่าจะเป็นฟาเลือดฟ้าแดดฟ้าโฮอร์โมนก็นหายขาดได้เป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวเม่ปุง้งแม่ลูกอ่อนน้อยกะใส้ได้ใส้ได้ตั้งแต่เด็กน้อยอายุสิบสองปีขึ้นไปใส้ได้หนึ่ง สมูลังหน้าสนใจสร้างซื้อตามเพจนี้ก็ได้หรือจะโทรสร้างซือ้อตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านลุ่มนี้ก็ได้โอ้ค่ะค่ะค่ะกูจะบอกแม่กูสั่งก่อน